ใครมาร้านนี้ดีแน่
เออดีแน่นอนเหรอ
เออ มีเนื้อบางๆให้ มีกุ้งมีเนื้อ
เหรอ
จาน เบคอนอะไรเยอะๆมีมาม่าให้กินด้วย
เหรอมีมาม่าให้กินด้วยเหรอ
ได้
อย่าลืมมานะครับ หนูพามากินชาบูค่ะโอ้ โอ้ยเฮียเฮียเฮียโอ้ย
เนื้อ
เฮียฮะเนาะ
เนื้อ
โอ้ยเปลี่ยนบัตรละลานเพิ่น ตากินไม่ปากแท้อร่อยไหม กินอะไรอ่ะ โชว์ดิ
ไฟ
โชว์ดิ โชว์ดิ อร่อยไหม
ครับ
พ่อกินไม่ปากไม่ติงเลยตอนเนี้ย มันหิวมากอ่ะ มาค่ะทุกคนมากินชาบูกัน เยี่ยมไหมพ่อ ยาย ยาย
กรีดยางมา กรีดยางมาครับ เป็น19,000 12,000
โอ้อร่อยอร่อยค่ะอร่อยค่ะ พี่ตากินไม่หยุดเลย
กุ้งครับกุ้ง
ยำมีข้าวผัดสั่งได้
สั่งในไลน์
ที่ร้านไหนนะอาตีชาบู
อาตีชาบูอาตี
ที่วังสะพุงมากินกันเยอะๆนะ อาหารเยอะ เนี่ยคนบางคนกำลัง โอ้โห อ่ะว่าจินเหรอลูก
ปลาพูด
เอาว่าจินอ่ะ
ร้อนอยู่ ร้อนอยู่
ไอ้นี่มาแต่
มัมมัม โอ้
เป็นอะไรอ่ะ
เอากินน้ำกินน้ำกินน้ำ พอแล้วปล่อย
เนี่ยย่างของเด็ก
พักก่อน พักก่อนค่ะ ว้าย
เครื่องเทศ
เฮ้ยมันเหมือน
กินเลย
เห็นนางฟ้า
โอ
เหมือน้ไหม
เยี่ยม แม่จะกินละทีเนี้ย มาค่ะแม่กินแต่ผักอ่ะแม่ทำไมได้กินแต่ผักวะ
แม่ต้องลดความอ้วน
ว้ายแม่ต้องลดความอ้วนเหรอ นี่ เนื้อกระบางนี่มากเลยเนี่ย
บางครับบาง สุกเร็วๆเนี่ยแป๊บเดียวสุกแล้ว
โอ้มามาโอ้มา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 ค่ะ
กินแล้วก็มากินเด้อ มาซิมเด้อ
ตบท้าย โอ้โหมันแย่งไปแล้วพ่อ โหตบท้ายด้วยไอติมครับต้ากินรสอะไรอ่ะ
มะนาว
พ่อกินรส
ดำช็อกโกแลต
อันนี้กินอะไรเนี่ย โอ้โธ่ตักกินเองอ่ะ อ้าวบนตีนขาดิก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 
รสรวมเหรอ
สตรอเบอรี่
น้องกินรวม
สตรอเบอรี่แบบ
ไม่เผือก
บลูเบอรี่
บลูเบอร์รี่
เหมือนเผือกกับอันนั้นเลย
โอ้โห ต้ายืนข้างๆน้องดิ
ทำดีเนาะไม่เสียเวลาตักเนาะ
ต้า
เสียเวลาตักกิน
ป้อนกันดิสาป้อนไอ้ดิสา ป้อนไอ้ แม่เอาใหม่ก็ได้วะ ลูกแย่งแล้ว
ที่มุกเบิดไปแล้ว
เออก็เอากินกับมันดิ โอ้โห อร่อยค่ะ อืมเก่งมากเก่งมาก อืม เอาเอาตาป้อนอีกแล้ว <laughs>